จากกระแสข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยจะยกเลิกฟรีวีซ่าให้กับคนไทยกรมการกงสุลเขาชี้แจงออกมาแล้วครับว่าปกติแล้วเนี่ยในช่วงปี 68 เนี่ย มันจะหมดช่วงเวลาพอดีแหละ แต่ทีเนี้ยจะพิจารณาว่าจะต่อให้เป็นวีซ่าฟรี 15 วันต่อหรือไม่อันนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แต่ประเด็นนะครับในเรื่องของผีน้อยเนี่ยก็ยังยืนยันอยู่ว่าเขาได้มีการหารืออย่างใกล้ชิดและทีมของทางฝ่ายไทยเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ครับเพื่อจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างตม.ไทยแล้วก็ทางญี่ปุ่นด้วย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้เพิ่มเติมมากขึ้น เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ 2 ที่ overstay คืออยู่เกินจากวีซ่าที่เขากำหนดนะครับ ก็คือเป็นผีน้อยนั่นแหละ โดยที่ประเทศเราเนี่ยรองแค่เวียดนาม แล้วตอนนี้เนี่ยปี 66 ก็คือยอดคนที่ overstay อ่ะก็เป็นหมื่นคนละนะครับ แล้วก็มันมีตัวเลขที่ต่อเนื่องโตขึ้น ทีนี้ในปี 68 ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าตกลงเนี่ยเรายังจะเดินทางไปญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าหรือไม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หมดพอดีแหละ เขาว่าไม่ได้จ่อจะถอดหรืออะไรนะครับ เหมือนข่าว วันก่อนนะ อันนี้คืออัปเดตละที่ เป็นการพูดคุยนะครับ แล้วก็เปิดเผยออกจากแหล่งข่าวที่กงสุลของไทย ก็เป็นว่าสบายใจได้นะครับว่าปีนี้ยังเที่ยวกันได้อยู่ยาวๆ ส่วนใครที่มีแผนว่าจะปีหน้าก็ต้องแอบลุ้นนิดนึง เพราะว่ามันหมดช่วงเวลาการพิจารณาพอดี ก็ภาวนาแล้วกันให้การแก้ปัญหา ผีน้อยเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ ทางญี่ปุ่นเขาก็จะได้ให้เราเนี่ยไปเที่ยวฟรีโดยไม่ต้องขอวีซ่าต่อ 15 วันต่อไปช่วงของต้นปี 68 ลุ้นกันอีกทีครับ